ลำดับที่ห้า บทระลึกถึงคุณอุปัชฌาย์อาจารย์
อิมินา สกาเลนะ น้อมคารวะบูชา คุณพระอุปัชฌายาจารย์ ผู้ให้การศึกษาและอบรม เริ่มต้นจากวัยประถม ให้วิทยาคมเสมอมา เพิ่มพูนสติปัญญา อีกวิชาศีลธรรมประจำใจ ท่านชี้ทางสว่าง สดใส ทั้งระเบียบวินัยประจำตน ศิษย์ที่ดีต้องหมั่นฝึกฝน ให้ประพฤติตนตลอดไป จงสังวรสำรวมเอาไว้ ทั้งกายและใจให้มั่นคง ตั้งจิตไว้ให้เที่ยงตรง เพื่อจะลงในพระคุณ ขอผลบุญโปรดจงเกื้อหนุน อาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านเทอญ